ไฮโยไฮสวัสดีกันด้วยกับ0SEtv วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาเล่นเกมของ Minecraft ในเซิร์ฟ Hypixel ใน TNT Run นะ แต่อันนี้ไม่ได้เล่น TNT Run อันนี้นะ แต่จะเป็นเล่น TNT Tag กันนั่นเอง จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยพร้อมๆกัน มาก็ใน map แรกนะ map แรกก็จะเป็น map ของประเทศเอ้ยไม่ใช่ประเทศ ของเมืองอียิปต์นะเหมือนเราจะอยู่ในอียิปต์เลยตอนนี้ ก็ก่อนที่จะเข้าเริ่มอัดนะ ก็เจอทันจิโร่ก่อนก็ โอ้โห ต่อจากคลิปที่แล้วเลยที่เล่นแบทวอล <laughs> แต่ ก็ใครที่ยังไม่ดู คลิปแบทวอลก็อย่าลืมเข้าไปดูกันนะจ๊ะ TNT เยอะมาก ไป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 เนิบเนิบ ไม่ โอ้โห อย่ามายุ่ง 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 อย่ายุ่ง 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 อย่ามายุ่ง เราพวกเดียวกันเพื่อน เออ TNT อยู่ข้างล่างว่ะ TNT ตอนนี้เราก็อยู่กับเพื่อนฝูง ก็ เราก็จะแบบสบาย 23 คนหน่อยอะก็ตอนนี้สบายแล้ว เวลาใกล้จะหมดแล้วดูนี่เขาจะตีได้ไหมดรีมนั่นพี่ดรีมนี่ดรีมดรีมดรีม ใครจะเป็นทีกูว่าแล้ว เฮ้ย ลืมเรียนลืมของ เฮ้ย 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 อะไร ไปข้างบนสิ ไม่ โอ้โห จ้าเอ๋จ้าเอ๋ว่าไงจ้าไปไหนฮัลโหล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  ไปไหนไปไหน ไปไหน อีเวน อีเวน วู้ <laughs> รอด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 อู้อู้ยังกับปาฏิหาริย์ <laughs> โอ้อีกแล้ว โอ้โห เฮ้ยมันอยู่เนี่ย เฮ้ย TNT มาเฮ้ย วิ่งแล้วจ้าตอนนี้ไม่รู้แล้ว TNT อยู่หลังใช่ไหมนั่นไงมันอยู่หลังแต่มันก็ไปแล้วโอ้โหขอบใจเพื่อน นายช่วยชีวิตเราไว้เลยข้ามมาตรงนี้ดีกว่าเราอยู่ตรงนี้ดีกว่าอาจจะปลอดภัยกว่าเยอะ โอ้โหตอนนี้เรา13คนนะ ไอ้ซอมบี้เราต้องเป็นเพื่อนกันเราจะไม่ นายอย่าตีฉันนะ เฮ้ยใครฝาก TNT มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย sorry เพื่อน ตาย โอ้โหเราอีกแล้วเอาเฮ้ยข้างหลังข้างหลังไอเวนข้างหลังไอเวนข้างหลัง ไป ไป ไปอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งอย่ามาหยองอย่ามาหยองอะไรกันเล่า เอาเฮ้ยไปแล้วจ้าตอนนี้ตัวใครตัวมันแล้วครับไหนนั่นนั่นนั่นนี่บุกไปแล้วจ้า ปล่อยมันตีกันไปปล่อยมันตีกันไปฉันจะอยู่นี่เราปลอดภัยแล้วตอนนี้ ตูม ทำไมเราต้องได้เป็น TNT เสมอด้วยวะฮะ ไม่เข้าใจเลย รู้สึกว่า ไม่รู้ว่าชนะหรือเปล่านะแต่น่าจะแพ้นั่นไงเอาอีกแล้ว TNT ฉันมาแล้วจ้า โอ้โห โอ้โห ทุเรศทุเรศมาก ทหารพลทหารพลทหารพลทหารโอ้โหพลทหาร พลทหาร เอ้ย เอ้ยเอาไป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 โอ้โหไอเวนไอทหารอีเวน อีเวนเอาไป ไม่ ไม่อยากตายยังไม่อยากตายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห รอดเรารอดตอนนี้เรารอดโอ้ โหโอ้โห TNT อยู่นี่ TNT อยู่นี่ไปแล้วไปแล้วจ้าตอนนี้ TNT อยู่นี่อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งเราจะอยู่ตรงนี้ เหลือ7คนเองคุณผู้ชม เฮ้ย โอ้มันตีกันอยู่ตรงนี้มันตีกันอยู่ตรงนี้ไม่ อย่ามายุ่งกับเรา อย่ามายุ่งกับเราเราจะอยู่ตรงนี้อยู่ที่แห่งนี้อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง อย่ามายุ่ง ไปตีกันนั่นน่ะตีกันอยู่ตรงนู้นเรียบร้อยระเบิดไปโอ้ยอีนี่ยังอยู่อีกเหรอไอเสื้อแดงเนี่ยยังมีชีวิตรอดอยู่อีกเหรออย่ามายุ่งไปเลย ไปไม่ต้องมายุ่ง โอเคเราจะนับถอยหลังนั่นแหละใครเป็นไปซะเรื่องของแม่งเฮ้ยตามมาอีกแล้วคนอื่นมีตั้งเยอะไอเสื้อแดงอีเวนอีเสื้อแดงไป ข้างบนก็มีทำไมไม่ไปอยู่ อะทำไมชอบตีแต่เราวะเนี่ยเฮ้ย skin เรามันกวนตีนเหรอ อะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเวลาใกล้หมดแล้วเฮ้ยไม่
Just don't wanna hate myself, just don't wanna hate myself. Instead I wanna feel good. I'm on a sugar crash, I ain't gonna fucking cash me.
ไม่
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
โอ้โห แพ้ อีเสื้อแดงอีเวน เป็นใครวะ ฮะ อีฝรั่งติดตามไปถล่มที่บ้านเลยอีเวน โอเคก็คลิปนี้ก็อาจจะสั้นๆหน่อยนะเพราะว่าแสบคอแล้วอ่ะเพิ่งอัดคลิปต่อจากแบทวอร์ม คลิปที่แล้ว ก็เพิ่งมาลงคลิปใหม่เนี่ย ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะ ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง BTZ TV ด้วย ให้เขาถึง 100 sub สักทีนะ ถ้าวันไหนถ้าว่างก็อาจจะเล่นด้วยกันก็อาจจะมีคลิป Roblox ผีหน่อยโอเคก็ ไปละจ้า บ๊ายบาย
She's got a heart like California and a smile like a Hollywood dream. She's like a sunset back in Florida
ไม่เราไม่อยากตายเฮ้ย
and a top-down summer breeze.
เฮ้ย เฮ้ย
Take it back to the night that we met. She was standing there in a little black dress.